มีวันนี้เพราะพี่ให้ แต่วันนี้พี่ไม่ให้ เทวดาดิวนรกสาปส่งบิ๊กแจ๊สการลาออกจากตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีของบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างด้วยเหตุผลด้านงบประมาณและเหตุผลเรื่องช่วยเหลือประชาชนช่วงน้ำหลากซึ่งจากเดิมจะหมดวาระในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้อยู่แล้วและจะมีการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศกกต.จึงได้ฤกษ์ตามกฎหมายเลือกตั้งซ่อมวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนการเลือกตั้งอบจ.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บิ๊กแจ๊สภายใต้การหนุนของค่ายแดงเพื่อไทยและบิ๊กแม้วทักษิณชินวัตรตามคอนเซปต์มีวันนี้เพราะพี่ให้ชนะแชมป์เจ้าเก่านายชาญพวงเพชรอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีสามสมัยในสังกัดกลุ่มปทุมรักไทยจากค่ายบ้านใหญ่บุรีรัมย์ภูมิใจไทยในเวลานั้นแต่ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ในเวลานี้เกิดการย้ายขั้วสลับข้างเมื่อปีที่แล้วนายชาญพวงเพชรหันหลังให้ค่ายภูมิใจไทยและมาช่วยผู้สมัครสสปทุมธานีค่ายเพื่อไทยจนได้รับความไว้วางใจจากนายใหญ่แท้จริงแล้วชาญพวงเพชรเป็นคนคุ้นเคยกับบิ๊กแม้วมาตั้งแต่สมัยการทำการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับทีมสสปทุมในนามพรรคไทยรักไทยก่อนจะโดนยุบพรรคถือว่าบิ๊กแม้วทักษิณชินวัตรนักโทษเทวดานำธงรบหลายพื้นที่ในการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ฉวยใช้วิเศษในตนหยิบยกความเกลียดชังฝ่ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในเวลานั้นซึ่งอยู่ในอำนาจยาวหลังจากการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาดันหลังคนที่ตนสนับสนุนให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อกรุยทางสู่การเลือกตั้งใหญ่สสทั่วประเทศในเวลาต่อมาเหมือนเป็นการสั่งสอนพวกนักเลือกตั้งท้องถิ่นที่ได้รับแรงสนับสนุนโดยพรรคการเมืองฝ่ายลุงทั้งหลายอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยในเวลานั้นที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับลุงแบบอยู่หมัดเพราะเวลานั้นประชาชนทั่วไปต่างก็เบื่อหน่ายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้นำฝ่ายที่เห็นต่างกับบิ๊กตู่ทั้งหลายจึงแลดูเป็นความหวังทางการเมืองเพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งบิ๊กลุงและบิ๊กแมวจะจับมือดีลพิเศษพานักโทษเทวดากลับมาแบบไม่นอนคุกสักคืนเดียวมนต์ขลังบิ๊กแมวจะเสื่อมหรือไม่หลังทำผิดผีรวมอำนาจลุงโหวตเศรษฐาเป็นนายกหักหลังพรรคก้าวไกลคว่ำพิธาเชือดประธานสภาคนที่หนึ่งไปจากก้าวไกลไปพร้อมๆกับการหาเสียงแบบไม่ตรงปกไม่กู้แม้แต่บาทเดียวแต่กู้กันทั้งก้อน ห้าถึงหก แสนล้านบาทการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.ปทุมธานีครั้งใหม่นี้จะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์บทบาททางการเมืองของบิ๊กแมวก่อนจะไปสู่การเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศผลลัพธ์จะเป็นเครื่องพิสูจน์คะแนนนิยมของทักษิณชินวัตรเพื่อใช้ทำการเมืองกวาดล้างคู่แข่งที่น่ากลัวสายสีส้มในปทุมออกไปให้หมดเพราะคราวที่แล้วสสสายส้มกวาดสสไปได้ถึงหกเขตรวดจากทั้งหมดเจ็ดเขตในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศึกเลือกตั้งซ่อมอบจ.ปทุมธานีเที่ยวนี้ สามสิบ มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นที่จับตาในแวดวงคนเลือกตั้งว่าฝ่ายไหนจะเข้าวินระหว่างฝ่ายอิสระถอยห่างบิ๊กแม้วอย่างบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างกับฝ่ายทิ้งภูมิใจไทยไปซบบิ๊กแม้วคืนรังเก่าเพื่อไทยอย่างชาญพวงเพชรชี้ชะตาประชาชนคนปทุมธานีเหตุที่บอกว่าบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างถอยห่างบิ๊กแม้วก็เพราะนายใหญ่เริ่มไม่ปลื้มกับท่าทีที่ผ่านมาของน้องรักทั้งที่เคยลั่นวาจามีวันนี้เพราะพี่ให้ภาพสื่อความหมายชัด ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพและข้อความสื่อถึงขบวนการโค่นล้มบิ๊กแจ๊สประชุมณเรนวูดปาร์คลำลูกกาคุ้มหัวโต๊ะโดยอดีตนช.ทักษิณเจ้าตัวบิ๊กแจ๊สเห็นแล้วถึงกับเอ่ยปากแม้จะมีปัญหาด้านการเมืองแต่พี่ก็คือพี่น้องก็คือน้องตั้งแต่วันนั้นผมตั้งใจว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไปเดินหน้าหาเสียงพบปะประชาชนและยังกล่าวถึงกรณีที่มีการรวมตัวของอดีตผู้ที่เคยช่วยเหลือย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามว่าก็หนักใจแต่เมื่อแข่งกันแล้วหากบอกว่าไม่หนักใจก็เหมือนว่าเราประมาทเพราะตอนนี้คนที่ออกหาเสียงรู้เขารู้เราตอนนี้เขารู้เราหมดทุกคนที่เคยอยู่กับผมผมก็เคยให้เขาทุกอย่างเมื่อมาถึงวันนี้เขาก็รู้เราเพราะฉะนั้นทุกคนรู้กันหมดแต่ผู้ที่อยากให้รู้ข้อมูลจริงจังก็คือประชาชนและครั้งหนึ่งเคยบอกว่าพี่ทักษิณกับผมยังคงเคารพรักระบบในโรงเรียนนายร้อยตำรวจพี่เขารุ่นยี่สิบหกผมรุ่นสามสิบติดตัวจนผมตายผมก็เป็นน้องเขาตลอดชีวิตแต่วันนี้การเมืองพี่เขาลงมาถล่มผมอย่างไรก็ไม่มีปัญหาพี่เขาก็มีเหตุผลของเขาแต่ผมยืนยันว่าผมเป็นน้องเขาตลอดชีวิตแล้วผมจะเคารพนับถือเขาตลอดชีวิตจะไม่มีวันไปละลาบละล้วงไปด่าไปว่าจะไม่มีออกจากปากผมเด็ดขาดผมเคารพพี่เขาเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ใครจะพูดใส่ร้ายผมอย่างไรซึ่งไม่เคยออกจากปากผมแล้วผมขออยู่แค่ท้องถิ่นจะไม่ไประดับประเทศและเหตุที่บอกว่าฝ่ายที่กลับไปซบบิ๊กแม้วคือนุรังเก่าอย่างชาญพวงเพชรภาพข่าวทรงเดิมของพรรคเพื่อไทยสะท้อนภาพนายใหญ่มักจะสื่อผ่านวันลงสมัครนายกอย่างออกหน้าและยังมีงานเลี้ยงสุดโรแมนติกที่ผู้ใหญ่มีตำแหน่งในพรรคเพื่อไทยด่าหน้าเต็มโต๊ะงานเลี้ยงย้อนไป สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่นายชาญพวงเพชรเดินทางมาลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีในวันแรกมีกำลังสำคัญแห่แหนใบหน้าคุ้นเคยมาให้กำลังใจอย่างเนืองแน่นอย่างนายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้วเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและทีมงานพรรคเพื่อไทยอาทินายมนัสนันท์หลีนวรัตน์สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยนายสรวงศ์อึ้งอัมพรวิไลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายเสวกประเสริฐสุขอดีตรองนายกอบจ.ปทุมนายธนศักดิ์แป้นมุกและนายนเรศคุชิตาเป็นอดีตที่ปรึกษาพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างรวมทั้ง เอฟ ซี ของคนเสื้อแดงมาร่วมหอบมอบพวงมาลัยให้กำลังใจนายชาญกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนและนายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้วเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็กล่าวย้ำชัดให้เห็นเจตนาให้มันรู้เสียบ้างว่าคนของนายบอกว่ารู้จักนายชาญมานานพอสมควรและเห็นผลงานที่ผ่านมาในอดีตในนามของพรรคเพื่อไทยเรามีความยินดีที่จะสนับสนุนคนที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่แล้ววันนี้มาในฐานะพรรคเพื่อไทยในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย มีความมั่นใจว่าพี่น้องชาวปทุม ซึ่งพี่น้องชาวปทุมก็ได้มีการทดลองมาแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ขอฝากพี่ชาญในนามของพรรคเพื่อไทยด้วย ส่วนในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นเหตุการณ์ที่นายชาญพวงเพชรได้เปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการผ่านรูปแบบการจัดงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ของนายกป้อม สุริยะพิรมพร้อม นายกอบต.ลาดหลุมแก้ว ภายในงานมีเลี้ยงโต๊ะจีน สามพัน โต๊ะ แถมเจ้าภาพตัวจริงยังเชิญอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปร่วมงานด้วย การเลือกตั้งครั้งนี้บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ได้เบอร์สามคู่ชิงอย่างนายชาญพวงเพชรได้เบอร์หนึ่งในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการเดิมพันของประชาชน หากบิ๊กแจ๊สแพ้บิ๊กแม้วพังงาดเตรียมกวาดล้างด้อมส้มก้าวไกลหรือพรรคใหม่หลังจากถูกยุบได้เลยสะท้อนภาพประชาชนคนไทยอะไรก็ยอมบิ๊กแมวนโยบายอิสระเปิดกว้างตรวจสอบได้กระจายอำนาจไม่เอื้อนายทุนไฟฟ้าพลังงานน้ำมันจะไร้ความหมายในบัดดลเมื่อบิ๊กแมวกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยความตระบัดสัตย์พรรคเพื่อไทยจับมือตั้งรัฐบาลกับฝ่ายลุงในวันโหวตเศรษฐาเป็นนายกเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นเรื่องที่ประชาชนความจำสั้นทันทีทบทวนนโยบายเพื่อไทยและท่าทีหัวหน้าพรรคสายเลือดชินวัตรการหาเสียงไม่กู้ลดค่าไฟฟ้าการยอมรับว่าการร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลผสมกับพวกลุงนั้นถูกต้องแล้ว
คุณไม่เคยต่อสู้ผมไม่เคยออกเรียกร้องจากไหนผมไม่เคยติดคุกผมติดคุก ผมติดคุก ผมอยู่ในเรือนจำเพราะคุณไม่เคยไปดูหมอ เพราะคุณของปลอมผมต้องมาดูเรียกข่าวเพราะคุณของปลอม แคนดิเดตนายกไม่เคยต่อสู้ผมมาเรียกร้องวันนี้เพราะคุณของปลอมทั้งพรรค ของปลอม ไม่สมควรเป็นรัฐบาล
ดูหน้าดิฉันไว้ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ การรัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ การที่ดิฉันไม่ตอบออกมาตรงๆหลายๆครั้งเนี่ยเพราะดิฉันให้เกียรติประชาชนให้เกียรติประเทศเพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
เรา ตัดสินใจถูกต้องมากๆค่ะที่เราได้จัดตั้งรัฐบาลผสม ขึ้นเมื่อสิบเดือนที่แล้วค่ะ
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
ขอเสียงเพิ่มหน่อยค่ะ
เราจะเก็บเพิ่มมากขึ้นได้อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ สองแสนหกหมื่น ล้าน
เกินกว่าเป้าเหรอ
ใช่ครับที่เราตีไว้เกินกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พวกนี้ถือว่าเป็นเงิน ไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มาจากงบประมาณที่เราได้เพิ่มขึ้นในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกประมาณ สองแสนหกหมื่น กว่าล้าน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
ไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
บิ๊กแจ๊สได้สลัดคราบมีวันนี้เพราะพี่ให้หลุดออกจากขบวนการหนุนทักษิณแล้วแม้ว่าจะเคยมีอดีตสิบกว่าปีหวานชื่นในวลีกับความทรงจำมีวันนี้เพราะพี่ให้เมื่อครั้งประดับยศผบชน.ชี้ชะตาในวันเลือกตั้งซ่อมอบจ.ปทุมธานีจากนี้ไม่ว่าประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรเลือกเส้นทางไหนแต่ในเมื่อบิ๊กแมวแสดงสัญลักษณ์ยืนเคียงข้างคู่แข่งชัดเจนสิ่งที่บิ๊กแจ๊สจะต้องเผชิญล้วนเป็นงานท้าทายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทัพสายแดงชาญพวงเพชรแดงพรรคเพื่อไทยแดงนายใหญ่บิ๊กแมวแดงกู้เงินมาแจกแบกหนี้ ห้าถึงหก แสนล้านบาทหรือพวกอ้างเป็นแดงแต่เชียร์ความตระบัดสัตย์จับมือลุงข้ามขั้วหาเสียงอย่างจัดตั้งรัฐบาลอีกอย่างถ้าบิ๊กแจ๊สแพ้ก็แค่กลับไปเฝ้าคลินิกรักษาโรคแต่ชาวปทุมเปรียบเสมือนผู้มาก่อนการเหมือนรู้เหตุล่วงหน้าในความตระบัดสัตย์จะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างเพราะเคยสั่งสอนไม่เอาทั้งเพื่อไทยไม่เอาทั้งพรรคลุงไปพร้อมๆกันมาแล้วในศึกการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะมีปรากฏการณ์จัดตั้งรัฐบาลตระบัดสัตย์ด้วยซ้ำแต่หากว่าฝ่ายที่ได้รับการหนุนจากบิ๊กแมวนักโทษเทวดาได้รับชัยชนะการเลือกตั้งซ่อมอบจ.ปทุมธานีในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จะเป็นเครื่องการันตีได้ทันทีว่าหากน้องมีวันนี้เพราะพี่ให้แต่วันนี้พี่ไม่ให้น้องก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับใช้ประชาชนเพราะพี่ยิ่งใหญ่กว่าฟ้าพี่ก็คือเทวดาบิ๊กแมวต่อให้แจ๊สบวกแดงบวกส้มก็ชนะพี่ไม่ได้